สวัสดีครับ การใช้ภาษาในการสื่อสารมีความสำคัญในชีวิตประจำวันครับ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเราใช้ภาษาแล้วเนี่ยย่อมก่อให้เกิดบรรลุวัตถุประสงค์ใดวัตถุประสงค์หนึ่ง ดังนั้นเราจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับนิยามความหมายครับ อวัจนภาษา วัจนภาษา ประสิทธิภาพในการใช้ภาษา สัมพันธภาพครับ ผู้รับสาร ผู้ส่งสาร สื่อ แล้วก็ สิ่งต่างๆที่มาข้องเกี่ยวกัน สิ่งเหล่านี้แหละเป็นการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารครับ แล้วสิ่งสำคัญเลยครับ ประเด็นแรกที่เราจะต้องทำความเข้าใจกันเลยคือ ความหมายและองค์ประกอบของการสื่อสารครับ เราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้เราใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารเนี่ยมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Twitter Facebook หรือแอปพลิเคชัน LINE ครับ เราจะเห็นได้ว่าเราสื่อสารกัน แต่เราคิดไหมครับว่าถ้าเราสื่อสารแล้วเนี่ยเราสื่อสารแค่การพูดอย่างเดียวใช่ไหม ไม่ใช่แล้วครับ เรามีทั้งการเขียน การพิมพ์ หรือสัญลักษณ์ต่างๆ ในการสื่อสารด้วยเช่นกัน ประเด็นของการสื่อสารคือกระบวนการของการถ่ายทอดสารครับ จากบุคคลหนึ่งไปยังอีกบุคคลหนึ่ง โดยผ่านสื่อ ดังนั้นเราจะใช้รูปแบบไหนก็ได้ในการสื่อสารครับ รูปแบบต่างๆเนี่ยก็จะมีหลายๆ รูปแบบด้วยกันครับ การสื่อสารที่ดีเนี่ยต้องกำหนดจุดประสงค์ที่สำคัญไว้เลยครับ ก็คือมีด้วยกัน 4 จุดประสงค์ครับ จุดประสงค์ที่ 1 คือให้รายละเอียดหรือข้อมูล การให้รายละเอียดหรือข้อมูลนี้เนี่ยเราต้องให้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงครับ เรื่องราวต่างๆ ที่เราประสบพบเจอกัน เราให้ข้อมูลได้หมดเลย จุดประสงค์ข้อที่ 2 ครับ ให้การศึกษาครับ การให้การศึกษาเนี่ยก็คือการให้ความรู้นั่นเอง ความรู้มีหลายรูปแบบ มีหลายโอกาส เราจะให้สิ่งไหนบ้าง ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราได้รับนั่นเอง การให้ความบันเทิงก็คือมุ่งให้ความเพลิดเพลินเจริญใจ สบายอารมณ์พักผ่อนหย่อนใจ เกิดความสนุกสนานและขบขันนั่นเองครับ จุดประสงค์ข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ 4 โน้มน้าวใจ ก็เพื่อให้เราเนี่ย ติดตาม คล้อยตาม แล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านั้นได้ เมื่อเราทราบถึงจุดประสงค์ของการสื่อสารไปแล้ว เราไปดูซิครับว่าองค์ประกอบของการสื่อสารประกอบด้วยอะไรบ้าง ถึงจะทำให้การสื่อสารประสบความสำเร็จนั่นเองครับ ไปดูองค์ประกอบแรกครับ ผู้ส่งสาร ผู้ส่งสารที่ดีคือผู้ที่เริ่มต้นการสื่อสารทั้งหมดทั้งมวลเลยครับ ไม่มีผู้ส่งสารไม่ได้ ดังนั้นผู้ส่งสารคือสิ่งสำคัญที่สุดครับ จะต้องประกอบด้วยมีทักษะในการสื่อสารครับ ผู้ส่งสารจะต้องพูดได้ จะต้อง เขียนได้ อ่านได้ และฟังเป็น สิ่งเหล่านี้ผู้ส่งสารจะต้องมีครับ แล้วก็มีความรู้ในเรื่องที่สื่อสารด้วย มีความรู้อย่างเดียวไม่พอครับ จะต้องรู้รายละเอียดต่างๆ ในสิ่งที่ถ่ายทอดไปด้วยเช่นกันครับ มีทัศนคติที่เหมาะสม ผู้ส่งสารควรมีทัศนคติที่รู้ว่าเราควรทำอะไรทำเช่นใด และก็เข้าใจระบบระบอบวัฒนธรรมที่แตกต่างกันของผู้รับสารนั่นเองครับ เราไปดูสารบ้างครับ สารนะครับ รหัสของสารนะครับ เนื้อหาของสาร การจัดการสารคือสิ่งสำคัญครับ สารคือเนื้อหาสำคัญที่ผู้ส่งสารต้องการถ่ายทอดนั่นเอง รหัสของสารอาจจะเป็นภาษาก็ได้ครับ ถ้อยคำก็ได้ สัญลักษณ์ก็ได้ครับ เนื้อหาของสารมีความยากมีความง่ายแตกต่างกันไปของผู้ส่งสารนั่นเองครับ การจัดการสารก็คือการจัดลำดับความคิดนะครับ เป็นขั้นเป็นตอนเพื่อที่จะบอกให้รู้ว่าผู้ส่งสารเข้าใจเนื้อหามากแค่ไหน ผู้รับสารย่อมตอบรับเนื้อหาได้มากแค่นั้นครับ ช่องทางหรือสื่อเป็นอุปกรณ์หรือเป็นตัวกลางอีกอย่างหนึ่งครับ ที่จะนำสารไปสู่ผู้รับสารได้เป็นอย่างดีครับ เป็นสื่อธรรมชาติก็ได้ครับ เช่นเสียงเราโดยทั่วๆไปนี่เองนะครับ คลื่นแสงก็ได้ครับ หรือถ้าไม่ใช้เสียงเราใช้เอกสารในการสื่อสารก็ได้ หรือไมโครโฟนครับ ห้องใหญ่ๆ ห้องกว้างมาก เราพูดถึง 200-300 คนไม่ได้ยินครับ เราต้องใช้ไมโครโฟนครับ ถึงจะได้ยินกันทั่วถึงห้อง หรือจอโปรเจคเตอร์เราอยากที่จะสาธิตอะไรก็ตามฉายขึ้นจอเลยครับ อันนี้เข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง สุดท้ายครับ ผู้รับสารครับจะต้องมีทักษะในการสื่อสารครับ ผู้รับสารจะต้องฟังได้ครับ จะต้อง อ่านได้ครับนะครับ ฟังได้อ่านได้แล้วเนี่ยจะต้องเข้าใจด้วยนะครับ และก็มีทัศนคติที่ดีต่อผู้ส่งสารนั่นเอง ถ้าเราไม่ชอบผู้ส่งสาร เราไม่ฟังเนื้อหาสาระเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ครับ เราต้องพิจารณาจากสารเพียงประการเดียว หรือมีความพยายามในการรับสาร เราต้องมีความอดทนครับ เนื้อหาสารจะยากแค่ไหนไม่อยากฟังแค่ไหนต้องอดทนไว้ก่อนครับ เพราะสิ่งเหล่านั้นจะทำให้เราเกิดความรู้และรู้กว้างครับ และสิ่งสำคัญเลยครับ มีปฏิกิริยาตอบสนอง เช่นการพยักหน้า การยิ้ม คิ้วขมวดนะครับ สิ่งเหล่านี้นี่แหละครับ เป็นการสื่อสารที่จะทำให้เราเกิดผลสำเร็จ และก็บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ผู้ส่งสารได้สื่อสารไว้ และการสื่อสารที่ดี เราต้องคำนึงถึงองค์ประกอบที่กล่าวไว้ข้างต้นครับ